มาครับวันนี้พี่ตีพาทุกคนมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda CB หกห้าศูนย์ อาร์ ครับรถคันนี้ครับจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียง สี่พัน กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาฮะ สี่พันยี่สิบเก้า กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันจอเดินไมล์ครับสวยใสเหมือนใหม่ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงเช่นเคยครับหัวโช้คสวยไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงคอบนเดิมสวยครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมฝาปิดรูน็อตครบแฮนด์เดิมสวยครับไร้ริ้วรอยประกับไฟฟ้าตัวสอนต่างๆไม่มีระรางครับปอกแฮนด์เดิมกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์มือเบรกเดิมไม่คดไม่งอครับกระปุกมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนครับประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆไม่มีเรือนรางกุญแจครับคันนี้ไม่มีกี่ดอกสองดอกนะอ่านี่ครับชุดครอบถังเดิมครับน็อตเดิมทุกตัวครับฝาถังเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบตัวถังครับไม่มีรอยขนแมวไม่มีบุบรักยิ้มเบาะนั่งเบาะซ้อนคนเป็นหนังเดิมนะครับไม่มีขาดไม่มีรูแฟริ่งด้านท้ายเดิมสวยครับไร้ริ้วรอยครับ มาครับด้านหน้าโคมไฟหน้าเดิมสวยครับต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยหินนะครับกระบอกโช้คสวยไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับบังโคลนด้านหน้านะครับนี่ครับเป็นบังโคลนเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าฮะคันนี้เป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ สี่พัน กิโลเมตรแท้นะครับขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับเป็นสีเดิมจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยครับลายริ้วรอยนะฮะคันนี้มาพร้อมกับกาดหม้อน้ำแต่งนะครับอันนี้ฮะตัวท่อด้านล่างครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับแฟริ่งด้านขวาสติ๊กเกอร์เต็มนะครับไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวกันล้มแต่งแบบตรงรุ่นแข้งเครื่องด้านขวาฮะเป็นแข้งตัวใหม่แล้วตัวนี้ไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะนะครับพักเท้าด้านขวานะฮะเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมท่อแต่งทรง เอส ซี Project เป็นแบบ Slip On ครับ อัตราติดง่ายนะครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งคันนี้ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็วครับ นะครับรอบเครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุดเลยนะฮะสวิงอาร์มด้านขวานะครับต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยครับจานเบรกด้านหลังเป็นแค่รอยนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ขอบล้อด้านหลังครับเป็นสีเดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์ให้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะมาครับฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไร้ริ้วรอยพักเท้าด้านซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะฮะแข้งเครื่องด้านซ้าย สีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมและคราบเก่านะฮะคลิปเครื่องสวยครับสีไม่มีผุพอง แฟริ่งด้านซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มน็อตเดิมทุกตัวครับไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูฮะแห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายฮะไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมพันธ์กับด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์เหมือนเดิมฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนใครหาอยู่สำหรับ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ โฉมนี้นะบอกเลยรีบมาครับราคาเบาๆแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ